กรณีผู้ปกครองนักเรียนหญิงชั้นป .6 แจ้งความเอาผิดกับสมาชิกอบต.วัย 63 ปี โดยกล่าวหาว่าล่อลวงหลานสาวเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านแล้วก่อเหตุล่วงละเมิด เหตุเกิดที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับข่าว3มิติตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าตอนแรกชายคนนี้ปฏิเสธและก็พยายามเสนอเงินจำนวน 100,000 บาทเพื่อจบปัญหาแต่ว่าผู้ปกครองไม่ยอมนะครับยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดซึ่งล่าสุดตำรวจออกหมายจับและคุมตัวสมาชิกอบต.รายนี้มาสอบสวนที่โรงพักจนยอมรับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ครับ
ไม่ได้ล่วงละเมิดครับก็กอดจูบลูบคลำกันเฉยๆครับคือเล็กน้อยมันหยอกผมนะครับ พอดีเขาก็ไปเห็นก็ไปถามฝ่ายหญิงก็ได้ นี่ก็กัดกัน
นายมณีหรือโขนอินมนตรีอ้างแค่สัมผัสไม่ได้เกินเลยจนถึงขั้นล่วงละเมิด คำกล่าวอ้างนี้ทำให้ลุงวัย 41 ปีซึ่งเป็นผู้ปกครองตัดสินใจนำเรื่องนี้ร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชร ประสานนักข่าวและเจ้าหน้าที่เข้าช่วยหลานสาว เกรงจะถูกข่มขู่เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้นำชุมชนที่ผู้คนให้ความเคารพ เด็กหญิงถูกพามาที่สภ.หนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ให้ข้อมูลกับทีมสหวิชาชีพ โดยมีนักสังคมสงเคราะห์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุ้มครองในฐานะพยานและผู้เสียหายจากการถูกล่วงละเมิด นายมณีถูกออกหมายจับและคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก แต่ครั้งนี้เขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ครั้งแรกนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ข่าว3มิติไปที่ตำบลเมืองฝ้าย ลุงของเด็กบอกว่าหลังจากพ่อแม่แยกทางก็รับมาดูแลเอ็นดูเหมือนลูกคนหนึ่ง แต่แล้ววันที่2 มกราคมกลับต้องมาเห็นภาพสะเทือนใจ ที่เกิดเหตุเป็นป่าที่คั่นกลางอยู่ในหมู่บ้านนะครับในวันเกิดเหตุลุงของน้องสงสัยว่าหลานสาวหายตัวไปที่สุดก็ตัดสินใจเดินเข้ามาดูในป่า แล้วก็พบว่าบุคคลที่กำลังก่อเหตุล่วงละเมิดหลานสาวของตัวเองนั้นเป็นอบต.วัย 63 ปี ด้วยความเป็นห่วงและเดินมาเห็นจักรยานยนต์จอดข้างทางประกอบกับสงสัยถึงพฤติกรรมของนายมณีจึงมุดรั้วเข้าไปในป่าห่างจากบ้านพักประมาณ 150 เมตร
ก็คือตอนแรกสงสัย ก็เลยเดินเข้ามาทางนี้ ครับ เดินลัดมาตามนี่
ท่อนล่างนะครับสองชี้นะ
อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ครับตรงนี้แหละ
เขาตกใจไหมล่ะตอน
เขาก็ตกใจผมก็ตกใจผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
คือไม่คิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้
ครับ
โอ้ให้เงินมา100,000เป็นยังไงเรื่องอันนี้เขาให้มาจริงไหม
เขาว่าให้ครับผมเขาถามว่าจะเอาเท่าไหร่เขาถามผม
ตอนแรกใช่ไหม
ครับตอนแรกตรงนี้เลยก็คุยกันตรงนี้โอ้
ดูจากสภาพพื้นที่ชาวบ้านเชื่อว่านี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่ชายวัย 63 ปีทำกับเด็กคราวหลาน รอยป่าราบมีให้เห็นอยู่ทั่วบริเวณ
หมดศรัทธาหมด ความเชื่อถือแล้วครับหัวหน้า ปู่ย่าตายายทำอย่างนี้ก็ ลูกหลานก็จะเก็บไปหวังพึ่งพาอาศัยใครแล้ว
จากพยานหลักฐานที่สุดนายมณีก็รับสารภาพมีสัมพันธ์ใกล้ชิดมาประมาณ1 ปีอ้างทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ครับขอโทษนั่นแหละครับเพราะว่า สิ่งอันนี้เนาะมันก็เป็นการยี่ยวนเนาะน้อย แล้วผมเกิดกับเรา จริงๆนะผมก็ไม่ได้ทำอะไร
จำได้ว่ามีอะไรกันกับเด็กใช่ไหมครับ
ครับมี
ขณะนี้ผู้เสียหายอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พม.ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางพัชรีอารยกุลบอกว่าขอให้ผู้ปกครองสบายใจและไม่ต้องกลัวอิทธิพลใดๆพม.จะปกป้องคุ้มครองเยียวยาทั้งกายและจิตใจ และเน้นย้ำทุกภาคส่วนเฝ้าระวังบุตรหลานโดยเฉพาะให้ระวังตกเป็นเหยื่อความรุนแรงล่วงละเมิดและการแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็กซึ่งมีความผิดฐานค้ามนุษย์อัตราโทษสูงจำคุกไม่น้อยกว่า10 ปี ส่วนนายมณีเบื้องต้นถูกแจ้ง2ข้อหาฐานพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน15 ปี สถาพรด่านขุนทดข่าว3มิติ รายงาน
เดือนมีนาคม